Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Good morning alle sammen นะคะ ค่ะวันนี้นะคะป้าย่าก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดประจำสัปดาห์นะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มีสามเรื่องที่ป้าย่าจะนำเสนอนะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องการยืนยันนะคะ แถลงข่าวนะคะ ยืนยันให้กับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะคะของรัฐบาลนะคะสองเรื่องของการกลับมาระบาดระลอกสองของสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อังกฤษนะคะสามการกักตุนสินค้านะคะว่ารัฐบาลเขามีนโยบายยังไงบ้างนะคะ แล้วมันมีผลกับการที่จะขอวีซ่าไหมมันมีผลกับการที่จะปิดประเทศอีกไหมมันมีผลกับการปิดสังคมไหมนะคะหลายๆคนอาจจะวิตกกังวลนะคะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งกังวลนะคะฟังข่าวก่อนใครจะยื่นวีซ่าก็รีบยื่นไว้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกวีซ่าคู่หมั้นนะคะเลื่อนการขอระยะเวลารอนะคะเป็นเก้าเดือนไปแล้วโอ้นานมากนะคะแล้ววีซ่าอื่นๆด้วยอ่ะเนาะป้าย่าว่ามันก็น่าจะมีผลแหละแต่ว่าถ้าเรายื่นเร็วนะคะมันก็จะได้เร็วโอเคค่ะมาดูที่ข่าวนะคะ ป้าย่าต้องขอขอบคุณเรื่องแปลข่าวนอร์เวย์นะคะแอดมินนะป้าย่าตื่นมาตอนเช้าอ้าว เช็คข่าวแอดมินโพสต์ไว้แล้วตั้งแต่เช้าเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวป้าย่ามาพูดเกี่ยวกับเรื่อง รัฐบาลนอร์เวย์นะคะแถลงข่าวนะคะสถาบันสาธารณสุขแห่งชาตินอร์เวย์นะคะเผยแพร่ข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับการไม่มีข้อบ่งชี้ว่าการฉีดวัคซีนและการเสียชีวิตในผู้สูงอายุนั้นมีความเกี่ยวข้องกันรวมถึงความสนใจของนานาชาตินะคะเกี่ยวกับการเสียชีวิตเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกนะคะ Talk of the World นะคะทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ <laughs> เหมือนเหมือนนอร์เวย์โดนโดนยืมมือฆ่าไงไม่รู้เนาะ <laughs> เพราะว่าเขาจะโจมตีกันก็ดันเอาข้อมูลของนอร์เวย์ไปโจมตีนะคะโอเคค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เขาได้วิจัยออกมาแล้วแล้วก็วิเคราะห์เชิงลึกแล้วนะคะว่า ไม่มีข้อบ่งชี้ว่าการฉีดวัคซีนและการเสียชีวิตในผู้สูงอายุนั้นมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ เขาเปิดเผยเป็นเว็บไซต์ภาษาอังกฤษเลยนะคะเพื่อที่นานาชาติทั่วโลกจะได้เข้ามาอ่านมาเอาข้อมูลนะคะจากเว็บไซต์ของรัฐบาลเลยนะคะไม่ใช่ว่าไอ้ข้อมูลจากไหนก็ไม่รู้ดึงมาดึงไปเขียนแปลข่าวไปเรื่อยนะคะนั่นแหละค่ะ โดย รัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเป็นเป็นปกติอยู่แล้วนะคะอย่างที่ป้าย่าบอกนะว่า มันเป็นปกติของชีวิตคนเราแล้วคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็อันนี้ข้อมูลภายในเนาะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เสียชีวิตอาจจะเป็นหนักก็ได้นะคะคือร่างกายอ่อนแอมีโรคประจำตัวเป็นเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็น อยู่ในช่วงรุนแรงเลยนะคะ ก็มันก็อาจจะเป็นถึงช่วงวัยของเขาด้วยเนาะช่วงชีวิตของเขา โอเค ยืนยันนะคะ ไม่มีใครที่กลัวนะ มีเพื่อนถามป้าย่าว่า พี่จะเอาไหมพี่จะรับวัคซีนไหมคะเขากลัวกลัวเขาเสียชีวิต เพราะว่า ป้าย่าอ่านขำคือพออ่านแล้วก็ต้องขำอะเพราะว่าเออเนาะเขาก็คิดเหมือนเราอะไรเงี้ยขำเขาก็เลยบอกว่าเออมันป้าย่าก็บอกว่าเอ๊ะวัคซีนเนี่ยเขาคิดออกมาเพื่อที่จะช่วยคนนะมันอาจจะตอนคือเขาก็ต้องทดลองแล้วใช่ไหมคะว่าเขาทดลองกับสัตว์มาแล้วนะว่ามันไม่มีผลข้างเคียงเขาถึงจะเอามาใช้กับ คน แต่ระยะระยะยาวเราไม่รู้เราก็ต้องตามข่าวแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ศึกษาเขาก็คงจะศึกษานะนักวิจัย <laughs> นั่นแหละ ป้าย่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป้าย่าจะรับหรือเปล่านะแต่ก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในลำดับที่สำคัญไงเพราะว่าเพื่อนที่ถามมาน้องเขามีโรคประจำตัวนะคะโอเคค่ะไปต่อที่เรื่องของการระบาดระลอกสองนะคะของสายพันธุ์อังกฤษที่บ้านพักคนชรานะคะป้าย่ายังบอกอยู่เลยนะว่า เออช่วงนี้เหตุการณ์มันสงบแล้วนะรู้สึกว่าอะไรอะไรจะดีขึ้นมาแล้วเขาน่าจะเออได้เปิดให้เป็นปกติเสียทีแต่ผิดคาดนะคะเมื่อวานนะคะเอ่อก็มีข่าวออกมาว่าแถวออสโลนะคะแล้วก็เทศบาลใกล้เคียงนะคะมีการระบาดระลอกสองนะคะคือ เทศบาลที่ชื่อนอร์เดียฟูโลนะคะถ้าป้าย่าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ คือมีผู้เสียชีวิตจาก ไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ย สองคนนะคะเป็นผู้สูงวัยอายุเก้าสิบแล้วนะคะเก้าสิบแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเอ่อให้ปิด ปิดปิดสถานที่หลายๆอย่างนะคะโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถมอะไรอย่างเงี้ยโรงยิมร้านอาหาร เอ่อปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยปั๊มน้ำมันปิดไหมป้าย่าเออปิดมั้งแต่ว่าก็คงจะ ปั๊มน้ำมันที่เป็นร้านมีร้านสะดวกซื้อมั้งเนาะแต่ว่าถ้าเติมน้ำมันก็คงไม่ปิดนะคะนั่นแหละเขาก็เลยให้ปิดนะคะแล้วก็ขอคำแนะนำให้ประชาชนนะคะไม่ให้เดินทางออกนอกเขตเทศบาลนะใครอยู่บ้านได้ก็อยู่ใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไม่ให้เยี่ยมด้วยนะคะไม่ให้เยี่ยมกันด้วยนะ โดยสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเข้ามาถึงบ้านพักคนชราได้ไงป้าเยาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันก็ยากกับการที่จะเข้าไปนะมัน อาจจะไปกับคนที่ไปเยี่ยมนี่แหละเนาะเป็นญาติเพราะว่าช่วงคริสต์มาสน่ะเขาเปิดให้เยี่ยมนะคะเขาเปิดให้เยี่ยมป้าเยาก็ไม่รู้ว่าที่ คอมมูนนั้นแถวนู้นเขาเป็นยังไงออสโลด้วยยิ่งเป็นเมืองหลวงเนาะคนอยู่อาศัยเยอะสังคมก็วุ่นวายเนาะก็เหมือนกรุงเทพบ้านเราอะค่ะนั่นแหละมันก็ control ยากอะไรอย่างเงี้ยเนาะป้าย่าก็เข้าใจแหละมันไม่เหมือนต่างจังหวัดเมืองเล็กๆนะคะเมืองป้าย่าอยู่เมืองเล็กๆใครเป็นก็รู้เลย <laughs> รู้เนี่ยไม่รู้นะคะว่าคนไหนรู้แค่ว่าอ๋อเขาเขาออกข่าวแค่ว่าคนนึงเนี่ยเมื่อวานเมืองป้าย่าเป็นคนนึง ก็ยังชะล่าใจไม่ได้เลยนะพอพอ พอ อะไรนะพอไม่ เปลี่ยนปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะไรเงี้ยพอหยุดเปิดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะไรเงี้ยเนาะเออนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือนะคะอย่าเพิ่งเดินทางออกนอก เอ่อเมืองนอกเขตเทศบาลนะคะแล้วก็ไม่ให้ไปเยี่ยมคนที่บ้านปิดบิงโกปิดสระว่ายน้ำปิดโรงยิมนะคะแล้วทีเนี้ยก็มีเทศบาลที่เขาจะ ต้องคุยกันสัมพันธ์กันนะคะว่าจะเอายังไงในสิบเทศบาลใกล้เคียงออสโลนะคะ นั่นแหละกลายเป็นว่าโอ้ก็มีงานเข้ามาอีกแล้วนะคะว่าเขาจะเอายังไงเนาะเพราะว่ามันมีมันต้องมีผลกระทบเยอะมากๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ปิดอีกไหมก็รอดูก่อนนะคะ แต่ว่า คนที่เสียชีวิตสองรายนี้ไม่ใช่ได้รับวัคซีนนะคะต้องย้ำว่าไม่ใช่คนที่ได้รับวัคซีนนะคะ โอเคค่ะเป็นเป็นคนที่เสียชีวิตจากติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่นะคะคนละประเด็นนะคะ แล้วการกักตุนสินค้าเป็นยังไงยังกักตุนกันไหม เที่ยวเนี้ยไม่เหมือนเที่ยวที่แล้วเขาเขาก็ออกข่าวมาแล้วนะคะว่าอย่ากักตุนสินค้าอาหารมีพร้อมนะคะเขากลัวไงเพราะว่าหลายๆคนอาจจะตื่นเต้นเนาะอันนี้ไม่ใช่เมืองที่ป้าย่าอยู่หรอกเมืองที่ป้าย่าอยู่ก็ปกตินะคะไม่มีอะไรแต่ว่า แถวออสโลเทศบาลใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะตื่นเต้นเขาก็เลยกลัวว่าเอ่อจะระบาดระลอกสองเนี่ยคนก็เลยกลัวคนจะกักตุนสินค้าเขาเลยออกข่าวว่าไม่ต้องกักตุนนะคะอาหารพร้อมทุกอย่างพร้อมนะคะไม่ใช่แบบ เอ่อภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะ hamsterkaos นะคะก็คือ หนูตัวเล็กๆที่เขากินแล้วแก้มพุ้ยนะคะเขาเพื่อนร่วมงานอธิบายให้ฟังเห็นภาพนะคะคือกักตุนอืมแก้ม ตุนไว้เยอะกินต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละเขาบอกว่าไม่ต้องแต่ว่ามันก็น่ากักเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะที่มีข่าวออกมาตอนแรกป้าย่าก็ไปกับลุงก็กักนะเนี่ยยังกินกันไม่หมดเลยเพราะว่า ไม่ชอบกินอาหารกระป๋องค่ะแต่ก็มีไว้นะอุ่นใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะก็เอาไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่าอายุมันยังไม่หมดพอ <laughs> เนาะแล้ว <coughs> ค่อยว่ากันเนาะจะกินไม่กินค่อยว่ากันซื้อไว้ก่อน <laughs> โอเคค่ะหวังว่าสามข่าวเนี่ย จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆตัดสินใจเนาะ ถ้าใครอยู่นอร์เวย์ก็อยู่แถวแถวเมือง แถวแถวเมืองใกล้ๆออสโลนะคะก็ดูแลตัวเองนะคะขอให้ปลอดภัยทุกคนเนาะแล้วเพื่อนๆที่จะ เดินทางเข้ามานอร์เวย์นะคะแล้วหรือไม่ก็ตัดสินใจว่าจะยื่นดีไม่ยื่นดีป้าแย่วว่ายื่นเถอะค่ะเพราะว่ายังไงเราก็จะยื่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้คิวยาวคิวเยอะนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้วีซ่าฉะนั้นยื่นเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเรื่องข่าวเนี่ยมันก็เรา control ไม่ได้นะคะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องของเราเป็นหลักเนาะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับเพื่อนๆเนาะแล้วถ้าใครอยากรู้อะไรนะคะก็ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะรีบตอบไปให้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen. บ้านหลังนี้สิ ครึ่งหลังแล้วจ้ะ จะท่วมอะไรนะ จะท่วมชั้นใต้ดินแล้วอ่ะ สูงอยู่นะ